ลามาบัดนี้ตาเอ๋ยตาวันซ้ำผู้ที่มาฟังลำซุ่มเจ้าไว้ฟังก่อน โอ้ยตอนมาขอเธอสีแจง สีไก่แล้วดอกหางกัน ละเวที่มองนี่นั่นเคยแต่งงานไฟแสงสี กับสีเพทางลง เพิ่นสิขนเมืองบ้าน และพูดแต่วันเคยยิ้มยิ้มเป็นแห่งใจแต่หัวคำอย่าสิลืมเด้อคำคอยก็คิดต่อเจ้า ไว้น้ำเท่ากูพอดอย และจากกันแล้วท่านมือนี้มือไม้จะเห็นกัน และฝากแน่เด้อ ฝากแต่ความสำคัญหากันอย่าเทมัง ถ้าว่าบุเพสร้างปังหลังอย่างนี้อยู่ ขั้นละปีหน้าพุงจังมาพร้อมดอกพบกัน เงื่อนแล้วพากันสุขีมันเสมอมันกันเพื่อเกมพากันเป็นเนื้อพ่อแม่เป็นผู้ป้าผู้เบาจ่าตานต่อลูกเพลง เมื่อนี้ฟ้าสว่างแจ้งแสงเงินมันสาดส่องขอฟ้าเป็นสีทอง ทิพย์ในลำจาน อีกาเซลดอกเสือนบิน เพื่อนมาแล้วกับแม่ยังบ่สิ้นยังเสียห่างกันไข่ แสนอะไรน้ำแฟน น้ำแฟนผู้นางฟังอยู่ริมหาน เพราะเสียงหวานหวานขันหมอลำมองมาจองขันเมาใส่ คนที่มาเป็นกำลังใจ ให้หมู่ญาติท่านพี่น้องได้ฟังเรื่องดอกต่อก่อน เพิ่นกะว่าพี่น้องเอ้ยหอมละน้อดอกซ่อนซ้อนดอกสะเลตีไฟบ้าเพจังได้เป็นพอห้าง หาละบุญมั่นกว้างสมพันธ์อย่างนี้อยู่ จังได้พอพบหน้ากันแทง ดอกดังเดิม พี่น้องเอ้ยอย่าได้ไกลกันล่ำคือเหือไก่ตับสั่ง อย่าเป็นดอกสามัง ย่ำสิไก่จากตนขันไก่แล้วยันบอกหอม ซุ่มเจ้านั่นแล้วข้าละเมื่อหอบ้านแค่นิ่งน้ำข่อยนี่ ข้าละข่อยขันอยู่พี่ขันนิ่งเจ้า อยู่บ่ถอย มันจะนึงลมไม่ค่อยเดินหาฝนตกมาย่านดินไง ซุ่มเจ้ามีไหม อย่าได้ไปขั้นมากนาโอ้ยลืมข่อยผู้ลำ ปันจังนึงไปแล้วแล้วซุ่มเจ้านั้นแล้วหาละคิดหอดข่อยให้มึนตาใส่น้ำเจียว ให้มันเสียบด้วยเจียว เจ้าใจข่อยกระดังกัน หาแล้วข่อยนี่แล้วข้าละคิดว่าเจ้าสิแนมเมืองเดือนขาวสายตาเฮา จวบกันอยู่เทิงฟ้า มื้อนี้แหละวาสนาสันน้องเอ๋ยกันบ่ผมผู้ เจ้าก็อยู่ฝั่งขวา ข้อยก็อยู่ฝั่งซ้าย สมใจเขา ว่าใส่กันเด้อ สมใจเขา ว่าใส่กัน หันบ่มา โอ้ยหนอ โอ้ยละนาง กินข้าวก่อน